สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะครับ แวะดูแวะเลือกชมกันได้เลยนะ โปรโมชั่นนาทีทองนาทีถูกนะครับ รอคุณลูกค้าอยู่ที่หน้าเรนแคชเชียร์นะครับ กับบูธกิจกรรมดีๆ จากทางนิยมยีนนะครับนำมาจากรายการโปรโมชั่นนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนนะ สนอกสนใจในโปรโมชั่นสุดพิเศษจากทางนิยมยีนนะครับ คุณลูกค้าสามารถเดินตรงมาเลยนะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้านะครับ จะอยู่ตรงไหนจุดไหนนะครับ ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะ คุณลูกค้านะครับ สนอกสนใจในโปรโมชั่นของเรา คุณลูกค้าสามารถเดินตรงมาเลยนะครับ ที่บูธนิยมยีนตั้งอยู่ที่หน้าเด่นแคชเชียร์วันนี้นะครับ เอาอกเอาใจคุณลูกค้านะครับ ที่รักในการแต่งตัวสไตล์ยีนเนาะวันนี้นะครับ ใส่ได้ match กับท่อนบนทุกอย่างเลยพี่จ๋าทุกรูปแบบเลยนะครับ
ใส่
เหมาะมากๆเลยนะครับ match มากๆเลยนะ กับท่อนบนทุก อย่างเลยเนาะไม่ว่าส่วนของเสื้อยืดนะครับ เสื้อคอกลมคอวีนะครับ เสื้อแจ็คเก็ตโอ้โห match ได้หมดเลยเนาะ match ได้หมดเลยบอกเลย นาทีนี้นะครับนิยมยีนก็ทำถึงจริงๆนะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษจากทางนิยมยีนซื้อ 1 ตัวฟรี 1 ตัวนะครับทุกรุ่นทุกแบบ ทุกรุ่นทุกแบบนะครับไม่เว้นแม้แต่รุ่นเดียวเลยโอ้โห ราคานี้จัดว่าดีนะครับ จัดว่าเด็ดนะ จัดว่าทำถึงมากๆเลยนะครับ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ จากทางนิยมยีนได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะครับเท่ากับคุณลูกค้านะครับโชคดีมากๆเลยนะสวัสดีพี่ชายนะครับ แวะดูแวะรับชมนะครับ โอกาสดีนะของนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้กางเกงยีนของเราซื้อ 1 ตัวฟรี 1 ตัวนะครับภายใต้แบรนด์นิยมยีนนะครับ ซื้อ 1 ฟรี 1 บอกเลย จัดว่าดีจัดว่าเด็ดนะครับ จัดว่าทำถึงมากๆเลยนะครับ สวัสดีพี่ชายนะครับที่เข้ามาใหม่นะ แวะดูแวะเลือกชมนะครับ ร่วมจอยกับเราได้นะครับ แวะดูแวะเลือกชมกันได้เลยนะ โอกาสดีนะครับนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้ คุณลูกค้าจ๋า สามารถทดลองสวมทดลองใส่นะครับ คุณลูกค้าท่านไหนนะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คุณลูกค้า อยากจะวัดไซส์นะครับ หรือไม่มั่นอกมั่นใจในไซส์นะครับ แนะนำเลยเนาะ ให้พี่ทีมงานของเราวัดไซส์ให้คุณลูกค้าได้เลยเนาะหรืออยากจะวัดด้วยตัวเองนะครับ แนะนำคุณลูกค้าวัดที่คอของคุณลูกค้าได้ก่อนเนาะหรืออยากจะวัดด้วยตัวเองนะครับ เรามีสายวัดให้คุณลูกค้าอยู่ที่เสาป้ายราคาทุกเสาเลย โปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้คุณลูกค้าสามารถจัดวันนี้ได้จัดเลยนะครับ ไม่มั่นอกมั่นใจกว่านั้นนะครับ ทางนิยมยีนของเรานะ ยังให้สิทธิ์ลูกค้าเต็มที่เลยนะ ในการทดลองสวมทดลองใส่นะครับ จนกว่าคุณลูกค้านะครับ จะหมดแรงกันไปข้างหนึ่งกันทีเดียว คุณลูกค้าจ๋าแวะดูแวะเลือกชมนะครับพี่ชาย พี่สาวฝั่งนี้เช่นกันนะครับ จัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ ราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นที่ 990 บาท แวะดูแวะเลือกชมนะครับโปรโมชั่นนาทีทองนาทีถูกคุณลูกค้าท่านไหนสนอกสนใจในโปรโมชั่นของเรา จัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับ โอ้โห พี่ชายฝั่งนี้เลือกใหญ่เลยนะครับ แวะดูแวะเลือกชมนะครับ ซื้อ 1 ตัวฟรี 1 ตัว ในราคาสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นที่ 990 บาท โอ้โห จัดว่าดีนะครับ จัดว่าเด็ดนะ จัดว่าทำถึงจริงๆนะครับ โปรโมชั่นเหล่านี้คุณลูกค้าจ๋าพลาดไม่ได้เลยนะ คุณปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ทดลองสวมทดลองใส่กันก่อนได้เลยนะครับ แวะดูแวะเลือกชมนะ โอกาสดีนะตรงนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้ คุณลูกค้าจ๋าบอกเลย จัดว่าดีนะครับ จัดว่าเด็ด จัดว่าทำถึงจริง ๆ นะ ฮะเลยนะครับ สอบถามพี่ทีมงานของเราก่อนได้เลยนะครับ พี่ทีมงานที่ปรึกษาด้านการขาย คอยวัดไซส์นะครับ คอยแนะนำนะ คอย support คุณลูกค้านะครับ ประจำเคาน์เตอร์นิยมยีนเลย ไม่มั่นอกมั่นใจกว่านั้นนะครับ ทางนิยมยีนของเรานะ ให้สิทธิ์คุณลูกค้าเต็มที่เนาะในการทดลองสวมทดลองใส่ได้ทุกตัวในร้านเลยเนาะคุณลูกค้าอยากใส่ตัวไหน อยากทดลองสวมทดลองใส่ตัวไหนนะครับ ให้สิทธิ์คุณลูกค้าเต็มที่จ้ะพี่จ๋า โปรโมชั่นนาทีทองนาทีถูกนะครับรอคุณลูกค้าอยู่อีกประมาณ 5 นาทีเท่านั้นนะครับ 5 นาทีสุดท้ายนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนนะ ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะครับ คุณลูกค้าสามารถเดินตรงมาเลยนะกับบูธนิยมยีนตั้งอยู่ที่หน้าเดนแคชเชียร์นะครับ วันนี้เอาอกเอาใจคุณลูกค้านะ ที่รักในการแต่งตัวสไตล์ยีนวันนี้ทำถึงมากๆเลยนะครับ กับโปรโมชั่นซื้อ 1 ตัวฟรี 1 ตัว ทุกรุ่นทุกแบบนะครับ โอ้โหคุณลูกค้าจ๋าซื้อ 1 ตัวนะครับ คุณลูกค้าจะได้กลับบ้านทันทีนะครับ วันนี้ถึง 2 ตัวเนาะ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนเลยนะครับ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะ มาช้านะครับ คุณลูกค้า ไซส์ที่คุณลูกค้าต้องการนะครับ อาจจะไม่พอเนาะ คุณลูกค้าหลายคนนะครับ มองหานะกางเกงที่มันเหมาะกับตัวคุณลูกค้าเองอยู่นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเพื่อนๆก็ยังอยากจะได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับคุณลูกค้าอย่ารีรอนะครับ อย่ารอช้านะ สามารถจัดวันนี้ได้จัดเลยนะครับ โอกาสดีนะครับวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้คุณลูกค้าสามารถแวะดูแวะเลือกชมนะครับ สินค้าดีๆจากทางนิยมยีนนะครับ คุณลูกค้า
ผิวเด็ก Yes สัญญาณมาแบรนด์มีต้า
มาเลยนะครับ ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะครับ คุณลูกค้าสนอกสนใจในโปรโมชั่นสุดพิเศษของเรา คุณลูกค้าสามารถแวะดูแวะเลือกชมนะครับ ทดลองใส่กันก่อนได้เลย มาดูในส่วนของ detail ในส่วนของกางเกงยีนของผู้หญิงนะครับ สวยๆ เท่ๆ เก๋ๆ เหมือนในหุ่นเลยนะครับ คุณลูกค้า หรืออยากได้สวยกว่าในหุ่นนะครับ มีในกระบะให้คุณลูกค้าเลือกอีกมากมายกันทีเดียว สนอกสนใจนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะ สำหรับกางเกงผู้หญิงนะครับจะเป็นทรงขาเดฟนะครับเอวจะไม่ยืดมากนะในส่วนของสะโพกนะครับจะกระทำมาเผื่อยืดนะครับ คนไทยนะครับมีปัญหานะครับเรื่องสะโพกนะค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับนิยมยีนของเราจึงเข้าอกเข้าใจนะครับทำมาตรงสะโพกนะครับจะยืดเยอะหน่อยเนาะในส่วนของขานะครับเวลาคุณลูกค้าสวมใส่นะขาคุณลูกค้าจะดูเรียวยาวนะครับ ในส่วนของสีนะครับก็มีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเช่นกันนะครับไม่ว่าส่วนของสีดำนะครับสียีนเข้มสียีนฟอกโอ้โหมีมากมายหลากสีนะครับ ไล่กันไม่หมดแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นนะครับคุณลูกค้าอย่ารีรอนะครับอย่ารอช้านะกางเกงยีนของผู้หญิงนะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเช่นกันนะครับ990 บาทซื้อ1ตัวฟรี1ตัวนะครับเช่นกันเนาะคุณลูกค้าสามารถค้าสีค้าไซส์ค้าแบบได้เลยนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงครับเป็นกางเกงยีนของผู้ชายนะกางเกงยีนผู้ชายนะครับเอวจะไม่สูงมากเอวจะไม่ต่ำมากนะครับเอวจะเป็นกลางๆนะครับ มาพร้อมนะครับรู สายนะครับห้อยเข็มขัดนะครับมาพร้อมกับเนาะกระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังนะครับ ยังไม่หมดนะครับยังมาพร้อมกับช่องใส่เหรียญให้คุณลูกค้าอีกมากมายเลยทีเดียว1ช่องเนาะ ในส่วนของขานะครับความยาวของขาจะอยู่ที่นะครับ39นะครับถึง41กันเลยทีเดียวเนาะ คุณลูกค้าจ๋าในส่วนของปลายขานะครับจะอยู่ที่ 6.5 นะครับถึง 8 นะคุณลูกค้าจ๋าแวะดูแวะชมกันได้เลยนะครับโอกาสดีตรงนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้คุณลูกค้าสามารถจัดวันนี้ได้จัดเลยนะครับจัดว่าดีนะครับจัดว่าเด็ดนะครับวันนี้นะจัดว่าทำถึงมากๆเลยนะครับกับนิยมยีนซื้อ1ตัวฟรี1ตัวนะครับคุณผู้หญิง1ตัวนะครับคุณผู้ชาย1ตัวได้ เช่นกันนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนนะครับมาเป็นคู่นะผู้หญิงผู้ชายนะครับ ผู้หญิง1ตัวผู้ชาย1ตัวได้นะคุณลูกค้าท่านไหนนะครับมาแบบ feel เพื่อนเนาะหารกันนะครับคนละตัวก็ได้เช่นกันนะครับคุณลูกค้าจะได้ไปในราคาซื้อ1แถม1นะครับในราคาสุดพิเศษ990 บาทนะครับคุณลูกค้า หรือคุณลูกค้าท่านไหนนะครับมาคนเดียวเนาะอยากได้คนเดียวเลย2ตัวโอเคจัดไป มาถึงนะครับคิวนะครับของนะ กางเกงผ้าชิโน่นะครับเท่ๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะกางเกงผ้าชิโน่นะครับเบาและใส่สบายมากๆเลยนะครับเป็นเนื้อผ้าที่บอกเลยโอเคมากนะครับเป็นนะครับ ในหมู่โซเชียลนะครับไม่ว่าส่วนของ YouTube TikTok Facebook นะครับกระแสดีมากๆเลยนะครับกับโปรโมชั่น สุดพิเศษนะครับจากทางนิยมยีนนะครับกางเกงผ้าชิโน่ซื้อ1ตัวฟรี1ตัวนะครับจากราคาป้ายปกตินะครับ 1,180 บาทวันนี้จำหน่ายกันอยู่ที่ 1,180 บาทซื้อ1ตัวฟรี1ตัวนะบอกเลยจ้ะพี่จ๋าจัดว่าดีนะครับจัดว่าเด็ดนะจัดว่าทำถึงจริงๆนะครับนิยมยีนของเราวันนี้ โอ้โหยังไม่หมดเลยนะ มีสีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยนะครับมีมากกว่า10สีแน่นอนนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกชมได้เลยนะครับสีเขียวอยู่ในมือผมนี่นะสีเขียวนะครับ ในส่วนของสีครีมนะครับ สีเกรย์นะครับสีกรมท่า สีน้ำเงินนะครับคุณลูกค้ามีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยเขียวเข้มเขียวอ่อนนะครับน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะครับโอ้โหสุดพิเศษเลยสีส้มจ้าบมากๆแต่พี่จ๋า ยังไม่หมดนะครับยังมีในส่วนของกางเกงทรงบอยแต่งขาดนะครับกางเกงทรงบอยแต่งขาดมีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายหลากหลายสนอกสนใจนะครับในราคาสุดพิเศษนะครับซื้อ1ตัวฟรี1ตัวมีทั้งของคุณผู้หญิงนะครับมีทั้งของคุณผู้ชายนะ มีมากมายหลากหลายคอลเลกชันเลยไม่ว่าส่วนของขาเดฟขาตรงทรงกระบอกนะครับสำหรับกางเกงทรงบอยแต่งขาดนะครับขาดแบบมีดูมีอะไรอะไรนะครับขาดแบบเห็นเนื้อขาดแบบไม่เห็นเนื้อนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยชอบแบบไหนจัดแบบนั้นได้เลยนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับซื้อ1ตัวฟรี1ตัวเช่นกันนะมีทั้งขาสั้นและก็ขายาวจ้ะพี่จ๋าซื้อ1ฟรี1นะครับวันนี้กางเกงของเรานะจัดหนักจัดเต็มได้เลย รอบนี้นะครับหมดเวลาหมดของผมเลยนะครับคุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าหมดเวลานะครับกับโปรโมชั่นน้องแต่คุณลูกค้ายังสามารถเลือกช้อปปิ้งต่อได้นะครับในราคาสุดพิเศษเหล่านี้นะครับคุณลูกค้าจ๋าซื้อ1ฟรี1นะครับคุณลูกค้ายังสามารถเลือกช้อปปิ้งกันต่อได้เลยนะโอกาสดีเท่านี้โปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้คุณลูกค้า สามารถจัดวันนี้ได้จัดเลยนะครับ อยากสวยอยากหล่อนะครับเชิญที่บูธนิยมยีนนะครับอย่าคิดว่าเหมือนที่อื่นนะถ้าคุณยังไม่ได้ลองนะครับผู้นำแฟชั่นต้องนิยมยีนนะครับจัดว่าดีจัดว่าเด็ดนะครับจัดว่าทำถึงจริงๆต่อจากนี้ไปนะครับดูแลกันต่อด้วยเสียงเพลงเลย ว่าไงคุณนฤมล ยกได้ยกตามนะยกได้ยกตามนะ โอ้โหไม่ต้องนี่นะไม่ต้องแอปนะไม่ต้องแอปนะเข้ามาใหม่นะ ชนแก้วหน่อยแล้วชนแก้วหน่อย ใส่เอวเล็กน้อยใส่เอวเล็กน้อย ยกได้ยกตามนะครับใส่เอวได้เล็กน้อยนะครับกด อนุญาตให้ ทีมงานของเรานะครับใส่เอวได้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะ